สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่นจะมายำปลาหมึกกรอบ ใส่ยอดทานตะวันนะคะ เป็นตาแซ่บนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะมียอดทานตะวันนะคะห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ฟักทองนะคะ สองร้อยมิลลิกรัมค่ะ แล้วก็แตงฟ้านะคะหนึ่งลูกนะคะหั่นสไลด์ แล้วก็ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกยี่สิบตัวทอดกรอบนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายสอง หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ แล้วก็หัวหอมเจียวนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ กระเทียมเจียวสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มี ผักชีนะคะสองต้นหั่นเป็นคำนะคะ แล้วก็พริกจินดาแดงห้า ห้าเม็ดหั่นสไลด์นะคะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะสิบเม็ดหั่น เป็นใส่ซอยไปฟอยฝอยๆนะคะ ใส่ซอยนะคะ แล้วก็หัวหอมนะคะ หัวหอมสองต้นหั่นเป็นคำ แล้วก็กระเทียม สี่กีบนะคะ หั่นซอยๆนะคะ วิธีทำนะคะ วันนี้ครัวไทยมาถ่ายทำในสวนนะคะ ที่บ้านครัวไทยนะคะ ก็จะใส่นะคะ พริกลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ น้ำปลาลงไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายลงไปนะคะทำเครื่องยำก่อนนะคะ แล้วก็ยำค่ะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ยำลงไปนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่แตงฟ้าลงไปเลยค่ะ ใส่ฟักทองลงไปเลยนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ ยอดทานตะวันลงไปเลยค่ะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ วันนี้ครัวไทย ออกมา ถ่ายทำสวนถาเอสวนบ้านครัวไทยนะคะ ช่วงนี้ก็ ระวังสุขภาพเนี่ยนะคะอากาศเย็นๆแล้วนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ผักชี ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ยำปลาหมึกกรอบ ฟักทองและก็ยอดทานตะวันนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็ ใส่ พริกอ่า จินดาที่หั่นซอยใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ ปลาหมึกทอดกรอบลงไปเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็โรย กระเทียมเจียวกับหัวหอมเจียวลงไปทีหลังนะคะอันนี้น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่ใส่ลงไปหน่อยก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยว ตอนตักตักใส่จานก็โรยอีกทีนะคะ ใส่กระเทียมเจียว ลงไปด้วยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ก็ใส่รสดีลงไปหน่อยนะคะ หนึ่งเอ่อหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เท่ากับหนึ่งช้อนชาค่ะ มีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ครัวไทยได้ยำเสร็จแล้วนะคะ ยำปลาหมึกกรอบกับยอดทานตะวันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูใน ในถ้วยที่ยำนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เอ่อยำ ยำปลาหมึกกรอบ ยอดเอ่อยอดทานตะวันนะคะ เม็ดทานตะวันที่ออกมานะคะ เป็นยอดเอ่อเป็น เป็นยอดทานตะวันแบบนี้นะคะ กับฟักทองนะคะ ยำสมุนไพร เพื่อสุขภาพนะคะ ครัวไทยทำเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ยำปลาหมึกกรอบนะคะ ฟักทองแล้วก็ยอดทานตะวันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ วันนี้อากาศ เย็นๆนะคะ ระวังสุขภาพเนี่ยนะคะ เอ๊ะครัวไทยได้ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตักแต่จานให้สวยงามเลยค่ะ ตักใส่จานนะคะ ให้สวยงามนะคะ ครัวไทยก็ใช้ใบชะพูที่บ้านครัวไทยค่ะ ไม่ได้ซื้อค่ะ ตักใส่จานเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ครัวไทยคิดเองนะคะ สูตรนี้ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ยอดทานตะวันนะคะ กับปลาหมึกทอดกรอบนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ กับฟักทองด้วยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ยำใส่ฟักทองด้วยค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ปลาหมึกกรอบนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูในจานเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ยำปลาหมึกกรอบนะคะ ดูในจานเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ยำปลาหมึกกรอบนะคะ ยำปลาหมึกกรอบ ยอดเอ่อ ยอดทานตะวันยอดทานตะวันนะคะ แล้วก็ฟักทองนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ครัวไทยได้ทำเสร็จแล้วนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ก็เดี๋ยวดูเลยนะคะ อันนี้ครัวไทยทำเสร็จแล้วนะคะ ยำ ยำเอ่อ ปลาหมึกกรอบนะคะ ยอดทานตะวันนะคะ แล้วก็ฟักทองนะคะ เพื่อสุขภาพเสร็จแล้วนะคะ ครัวไทยทำเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ใบชะพูก็บ้านครัวไทยไม่ได้ ซื้อหาอะไรนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ยำพักฟักทอง ยอด ทานตะวันกับ ปลาหมึกกรอบนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่นได้ทำ ยำปลาหมึกกรอบ ยอดอ่อนทานตะวันแล้วก็ฟักทองเสร็จแล้วนะคะ เป็นตาแซ่บนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ในช่องและ เอฟ ซี ประเทศไทยและ เอฟ ซี ต่างประเทศให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อทำเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ